ขึ้น <coughs> ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่องบ่าวภูสิงห์หากินไกลบ้านนะครับเด้อครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ครับผม บรรยากาศมันก็อยากเหงาๆแน่ครับ มื้อนี้ก็เลยอยากขึ้นมา แบบชมบรรยากาศเทิงดาดฟ้าเด้อครับ อันนี้มันชั้น 2 ครับ ชั้น 2 ครับผม ชั้น 2 อันนี้ขึ้นมาชั้น 3 ครับ ขึ้นมาชั้น 3 ครับผม มันก็อยากมืด มืดแน่นะครับ มืด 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 มืดแน่อยู่ครับ มืดแน่อยู่ครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ พ่อแม่พี่น้องก็เห็นบ่ครับนี่ บรรยากาศนะครับเด้อ บรรยากาศบ้าน ไอ้บรรยากาศบ้านเพิ่นครับ ญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นเนี่ย นี่แหละครับ บรรยากาศญี่ปุ่น ขึ้นมาชั้น 3 ครับ ชั้น 3 ซิ่งๆ ครับ บางเทื่อบ่โดดเด้อ ให้โดดตึก บ่โดดเด้อ บ่โดดเด้อครับ โควิดก็โควิด แต่เฮาบ่ได้ อย่าไปคิดสั้นมันนั่นเด้อพี่น้อง เฮาอย่าไปคิดสั้นมันนั่น เฮากินมาม่า เฮาบ่มีน้ำ เฮาก็ยังกินอยู่ เฮาอย่าไปคิดสั้นเด้อพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ มีเบิดทุกอย่างครับนี่ เฮาอยู่กันแบบเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับ บรรยากาศรอบนอกนะครับเด้อ เบิ่งมือกล้อง มือกล้อง มือกล้องครับ เบิ่งครับ บรรยากาศภายรอบนอกครับผม ตึกราบ้านช่องนะครับ ตึกบ้านเฮานะครับเด้อ ตึกเบิ่งครับ ตึกบ้านเพิ่นเนี่ย เป็นจังไดครับนี่ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ บรรยากาศนะครับ อันนี้บ่าวภูสิงห์นะครับ บ่าวภูสิงห์ครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องเฮา เบิ่งครับ นี่แหละครับ มีโอกาสนะครับ มื้อนี้มาอยู่ดนแล้วครับ มีโอกาสหลายมื้อนี้ เลยได้ขึ้นมาถ่ายเทิงดาดฟ้า ชั้น 3 นะครับ อันนี้แค่ชั้น 3 ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับเด้อ นี่นะครับ บรรยากาศตอนประมาณทุ่มหนึ่งอยู่นี่นะครับเด้อ บ้านเฮาอาจสิจักโมงก็บ่ฮู้ครับ เบิ่งครับผม เบิ่ง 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 นี่แหละครับ บรรยากาศ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศครับผม โอ้ ม่วนเลยได้พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ เบิ่ง เบิ่ง รถก็บ่มีแล่นได้พี่น้อง นี่แหละคำว่าโควิดครับผม เฮ็ดมาให้คักขนาดเลยครับ เบิ่ง เบิ่งเลย มือกล้องถ่าย ถ่าย ถ่าย รถมีนานๆ ทีมีแล่นมาคันหนึ่งนะครับเด้อ มีแล่นมาคันเดียวครับ รถก็ได้ นี่แหละครับ พี่น้องเฮาครับผม โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับ เลยอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมนะครับ ปลูกหัวไชไคร้ให้นำแน่ว่างๆ ตีหอระฆังหรือไปตีวัดก็ได้ ครับผม สวัสดีครับ